จะมีความรักทั้งทีต้องเบกเอียดสถานการณ์ไม่ค่อยจะดีแววตาเะเย็นเทียบเธอดูเนียบมาแบบพับเพียบแต่เธอน้าสัตว์เรียบเงียบทำฉันเครียดจะมีความรักทั้งทีต้องเบกเอียดสถานการณ์ไม่ค่อยจะดีแววตาเ่เย็นเทียบเธอดูเนียบมาแบบพับเพียบแต่เธอน้าสัตว์เรียบเนียบทำฉันเครียด Let's o n c e r o l e my heart o r o o n o y h อกจะรักจะเพียงคนเดียวแต่ในส o อกธมีอิวไอแด ไอแบงไอบอยแล้วไอ้บอยด้วยเออไอบอยด้วยต้องให้ก็ช่วยก็พีชช่วยด้วย Why she so mean She's only 18 Making love with all the r e a s o n for the no bad routine เฮ้ยเพลงมีเป็นเวลาเป็นจับแล้วผมก็รู้ดีว่าคุณเลยสติก็แต่การแทบบุบมันนอนตากจ่ไหนยะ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 นเขาว่าคุณเลยสติชอบไปบุกกัตามผับตามคลับตามบาร์คาเฟ่หรือโนราผมก็ไปมาหมดแล้วแถมสาวๆที่จริงใจก็